สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดราชกิจจาประกาศให้3พื้นที่สาธารณะของกรุงเทพมหานครเป็นพื้นที่ทำการค้าวันที่ 5 พฤศจิกายนผู้สื่อข่าวรายงานว่าเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศกรุงเทพมหานครเรื่องกำหนดให้พื้นที่สาธารณะเป็นพื้นที่ทำการค้าระบุว่าโดยที่ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลในฐานะเจ้าพนักงานจราจรตามมาตรา 20 แห่งพรบรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองพ.ศ. 2535 ได้ให้ความเห็นชอบตามมติที่ประชุมของคณะกรรมการรักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อยของกรุงเทพมหานครครั้งที่ 3/2563 เมื่อวันศุกร์ที่ 29 พฤษภาคม 2563 กำหนดให้ที่สาธารณะดังต่อไปนี้เป็นพื้นที่ทำการค้า 1. พื้นที่บริเวณทางเท้าติดลานจอดรถห้างเทสโก้โลตัสถนนพระรามที่ 2 ซอย 69 เขตบางขุนเทียน 2. พื้นที่บริเวณทางเท้าซอยอารี 1 เขตพญาไท 3. พื้นที่บริเวณที่ว่างปากซอยอ่อนนุช 70 เขตประเวศอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 20 ประกอบมาตรา 4 แห่งพรบรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองพ.ศ. 2535 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพรบรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองฉบับที่ 2 พ.ศ. 2560 ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในฐานะเจ้าพนักงานท้องถิ่นจึงประกาศให้ที่สาธารณะดังกล่าวข้างต้นเป็นพื้นที่ทำการค้าโดยมีรายละเอียดพื้นที่ทำการค้าแนบท้ายประกาศนี้และผู้ค้าที่ทำการค้าต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขที่กรุงเทพมหานครกำหนดหากมีการฝ่าฝืนกรุงเทพมหานครจะพิจารณายกเลิกการผ่อนผันตามเหมาะสมต่อไปทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณค่ะ